มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าอยากให้พี่เล่น map Toilet Tower Defense ครับ Toilet Tower Defense นะครับ map นี้เป็น map ที่อ้างอิงมาจากอ่า Skibidi หรือเปล่า Skibidi Toilet หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมันคืออะไรแต่ว่า <laughs> แต่ชื่อของมันคือส้วมกันฐานทุกคนเออ Skibidi Toilet ก็คือเจ้าพวกนี้ใช่ไหมใช่ปะอ่าถ้าใครมีความรู้อยากจะแนะนำก็แนะนำให้ผมได้นะครับว่าผมไม่เคยดูจริงๆส้วมเดียวที่ผมรู้จักก็คืออีแพนเค้กนะครับ
หนูจะตั้งชื่อมันว่า อีแต๋ว
นั่นมันชื่อกู
ชื่อตุ๊กตาหนู
อ๋อ
โอเค ตรงนี้คือ unit ใช่ไหมโอ้ย ผมมีหัวลำโพงว่ะ เดี๋ยว <laughs> หัวลำโพงที่ไม่ใช่รถไฟนะ หัวลำโพงที่คือแบบหัวลำโพงจริงๆทำไมมันดูแบบอลังการจังเลย อ่า แล้วที่ผมรู้ว่าเหมือนเกมนี้จะเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ใช่ไหมทุกคน อ่า Toilet City อันนี้คือผมวางไปได้เลยใช่ปะว้าว Easy Medium Hard Nightmare โอเค เอา Medium ก่อนละกัน โอเค wave ที่หนึ่งมาแล้วนะครับอุ้ยเดี๋ยว what ทำไมมันมาไวจังวะ โอเค ผมวางไหนอะตรงนี้ปะตรงนี้ตัวผมมันกากเกินไป ชิบหายมาตีไม่ตายตัวเลย My god โอเค ตอนนี้ตีแรงขึ้นมาแล้วครับ ตีขึ้นมาบวกห้าสิบน่าจะต้องวางเพิ่มอีกปะโอเคเดี๋ยวผมจะโหวตเป็น easy ก่อนนะ เอ้ย medium ไม่ไหววะ เดี๋ยวคือตัวมันวิ่งไวโคตร ทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ชิลละ เรา wave ที่ยี่สิบนะครับทุกคนเอสซีเอสซีแม่งโคตรพุ่งอะดู <laughs> แม่งอย่างพุ่งเลย มันน่าจะมีบอสออกมาปะโอ้ my god บอส toilet บอสส้วมว่ะอุ้ยตีตายไปนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายโอ้โห ไม่เงย <laughs> โคตรยากเลย อะไรวะนี่ อ่า ผมต้องวางตรงไหนอะเอาตรงนี้ปะอุ้ย อุ้ย เพื่อนเรามีตัวค้นหัวเลย อะไรวะนี่ ตัวอะไรอะ Camera Spider เรามีแต่หัวลำโพงว่ะทุกคน แม่งเอ้ยกูไม่ได้อยากนั่งรถไฟ เอามันออกไปจากชีวิตกูที <laughs> โอ้ลำโพงผมตกกระป๋อง แต่ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าไม่ผ่านวะ ตาที่แล้วแบบโคตรลากเลือดอะก็ผมได้ยินมาว่าเหมือนว่าเด็กๆน่าจะชอบเรื่องนี้กันเยอะใช่ไหมทุกคน อ่า เรื่องอะไรวะ ลืม Skibidi Toilet ใช่ปะโอเค Spider Toilet โหเลือดแม่งสองพันสี่ถ้าผมไม่มีเพื่อนผมแย่แน่เลย ผมอัพเต็มตีแค่ร้อยเดียวเอง โคตรกระจอกเลย อ่า ฉันเป็น newbie นะเพื่อน ขอโทษทีนะ ฉันรู้ โอเค เพื่อนเราชวนเราเล่นอีกตาหนึ่งทุกคน แล้วเราก็ยังมีแต่หัวลำโพงเหมือนเดิม ชีวิตบัดซบ ฉันต้องไปนอนแล้ว โอเค never mind เพื่อน เอามีโกอยู่ร้อยสามสิบนะครับ ผมจะลองเอาไปสุ่มหนึ่งทีว่ามันจะได้อะไรนะครับ ตอนนี้ผมขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หัวลำโพงอะโอเคไหมสุ่มเลย แล้วมันก็ให้กากสุดกูมาจริง Camera Woman กล้องวงจรปิดผู้หญิงมันจะตึงหรือเปล่า ตึงปะ เบลออีตีโคตรช้าเลย หัวลำโพงกูต้องออกโรงอีกแล้วสินะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองอัพดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ตีสองเองนะครับ อุ้ย อัพครั้งต่อไป damage เพิ่มร้อยยี่สิบเลยเหรออ๋อชิบหายแล้ว so sad โอเคครับทุกคนสำหรับ Toilet Tower Defense ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครมี trick อะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ